สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ค่ะ ทางต่างประเทศนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คุณยายมาอัปเดต ตามติดชีวิตเขียดงูจ้า จักสิเป็นแนวใดเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งนานแล้วหลายมื้อละ สามสี่มื้อละ จักละเพิ่นฟักเป็นตัวแล้วเพิ่นไปแล้วก็บ่จักค่ะพี่น้อง คุณยายจักสิพ้อหรือบ่พ้อจักสิพบงูหรือบ่พบเด้อค่ะ มาค่ะ ตามคุณยายไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า ว่าเพิ่นสิยังอยู่หม่องเก่าหรือบ่เนาะจ้ะเนาะ ไปค่ะ มาที่เก่า เวลาก็ใกล้เคียงเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้องเลิกงาน เมื่อเช้านี้ว่าสิมา แต่ว่าฝนก็ตกนะจ้ะพี่น้อง อุ้ยบ่ได้เปิดไมค์ได้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เด้อหม่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เด้อค่ะเด้อใบไม้ปกเพิ่นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ที่เก่าเวลาก็ใกล้เคียงเก่านั่นแหละจ้ะ แต่สภาพคือเห็นใบไม้ปกแบบนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้อาจสิเกิดด้วยธรรมชาติคือเพิ่นอยู่ใต้ร่มไม้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยใบไม้ก็ปลิวลงมา ปกปิดเพื่อปกป้องชีวิตเขียดงูไว้ก็อาจเป็นได้ อันนี้แหละต้นจักต้นอีหยังค่ะพี่น้อง คุณยายก็บ่ฮู้จักดอกค่ะ เดี๋ยวคุณยายสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ คุณยายสิเอาไม้เขี่ยลองเบิ่ง โอ้ ยังอยู่ค่ะพี่น้อง ยังอยู่ค่ะ โอ้ย ยังบ่ได้เบาะอยู่จ้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฟักอยู่จ้า แต่ไข่เพิ่นหาดำหมดแล้วเด้อ จักละเป็นไข่เสียเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แต่แม่เพิ่นก็ยังเฝ้าอยู่คือเก่าจ้า โอ้ยเนาะเนาะ ตาย บ่แม่นมันเน่าเบิดละบ่จ้ะ พี่น้อง คันแม่นไข่เป็ดไข่ไก่คันดำแบบนี้ คุณยายก็ว่ามันเน่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้อาจสิเป็นเพราะว่าเพิ่นอาจจะตัวเต็มวัยอยู่ในฟองไข่ เพิ่นพร้อมที่จะฟักออกมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นดอกค่ะ คุณยายก็บ่เคยฮู้บ่เคยเห็น ก็เลยแค่สงสัยว่าที่เพิ่นดำนี่ เพิ่นเน่าหรือว่าเพิ่นพร้อมที่จะฟักเป็นตัวเนาะค่ะ แต่แม่เพิ่นก็ยังเฝ้าไข่อยู่เด้อพี่น้อง ค่ะ คุณยายก่อนกลับก็สิปิดไว้ให้เพิ่นคือเก่าเนาะค่ะ เพื่อปกป้องเพื่อความปลอดภัยของฟองไข่ของเพิ่น และก็ตัวเพิ่นเองเนาะค่ะพี่น้อง คุณยายบ่รบกวนเพิ่นนานละ ให้เพิ่นพักผ่อนฟักไข่ของเพิ่นซะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามคุณยายเด้อจ้ะเด้อ